ได้ละ สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมากินซุกี้นะคะ มากินซุกี้ด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ ซุกี้แซ่บๆค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่แซมมี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มากินซุกี้ มากินซุกี้ด้วยกันค่ะ น้องแมม สวัสดีค่ะ เจ้าเอ๋คนสวย สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะ กินอะไรหนอ ไลค์หนึ่งขอบคุณมากๆนะคะพี่แซมมี่ วันนี้น้องกินซุกี้นะคะ ซุกี้ผักนะพี่แซมมี่ แล้วก็จะมีวิญญาณเลย วิญญาณหมูที่เหลือจากที่น้องกินหมูกระทะด้วยนะ ขอบคุณทุกทุก love นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ กินอีกแล้ว สวัสดีค่ะ พี่วิหกสายฟ้า กินอีกแล้วค่ะ แมนค่ะ น้องกินอีกแล้วเนาะ จอนั้นทำไมน้องไม่ค่อยเห็นเนาะ สวัสดีครับ น้องแหม่มนะคะ จากพี่ สวัสดีน้องแหม่มนะคะทำไมน้องไม่ค่อยเห็นจอนั้นเลย กินน้ำเนมามาค่ะ สวัสดีพี่วิหกสายฟ้านะคะจากน้องแหม่มนะคะพี่หนุ่ยสวัสดีครับ พี่หนุ่ยคนไหนคะ พี่แซมมี่พี่หนุ่ยคนไหนคะ อร่อยมากทุกคนต้มผัก สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะพี่วิหกค่ะ มันมีหมูอยู่นะพี่ค่ะ พี่วิหกไงครับอ๋อสวัสดีนะคะ พี่หนุ่ยค่ะ แซ่บอะ น้องเพิ่งเลิกงานนะทุกคนค่ะ ตอนเย็นเพิ่งเลิกงาน แซ่บอะ อะไรคะ ไอพี่หนุ่ยพูดซะขนลุกเลยอะไรคะ พี่หวานกินหนูเผื่อด้วย ป้อนพี่บ้างน้องหวาน อ้าปากงับ อ้าปากงับ กินคนเดียวขีดเดียวเดียว เอิ่นอยู่ดี มีไอ้นี่ด้วยนะทุกคน ฮ่าฮ่าใครสนใจเอ่ย เพิ่งเลิกงานทุกคนแว้นเยอะไม่ค่อยได้นอนดูขอบตาน้องพี่แซมมี่ค่ะดูขอบตาน้องก่อนเลย สวัสดีทุกคนนะคะ กินเผ็ดกินเผื่อด้วยโอเคค่ะ
กินยังไง กินก่อนนะ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนขนมนึกว่ามี <laughs> สองสาว ขนมอร่อยนะ ทิ่มปากทิ่มหนูไปแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ พี่หนุ่ยอย่าแซวน้องอย่าแซวน้อง พี่แอร์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่แอร์ค่ะ ทุกคนมากินนำกันเห็นแบบนี้แซ่บนะ เห็นว่าเป็นตาแซ่บก็แซ่บอยู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวน้องแหม่มอยากได้กิฟอีก ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกอยู่เรื่อย คนข้างๆสะกิดหรือเปล่าน้องแหม่ม <laughs> เวลาป้อนพี่ป้อนแต่ผัก น้องกลัวพี่แซมมี่อ้วน ผลของการแว้นเยอะ ไม่หลับไม่นอนนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่อะไรนะ พิมพ์ชื่อเล่นให้น้องด้วยนะทุกคน พิมพ์ชื่อเล่นให้แน่เด้อ ชอบเสยผมเนี่ย อ่ะพี่แซมมี่คำนี้ให้พี่แซมมี่ก็ได้อ่ะ มีหมูด้วยสามชั้นด้วยนะ สงสัยเมื่อคืนโดนเยอะอาหารก็ประมาณนี้แหละ กลัวพี่อ้วนหรือกลัวตัวเองไม่อิ่ม <laughs> ใช่มันมีจานเดียวอ่ะ น้องมีจานเดียวครับ ก็มีเหตุผลนะ เหตุผลฟังขึ้น พี่แซมมี่กี่โมงแล้วคะตอนเนี้ย กินข้าวหรือยังคะ กินข้าวไปพี่น้อง พี่น้องแมว ซุมเจ้าเดาดะ ป้อนหนู สองคำได้ไหมน้องแหม่มเอาผักไปแล้วกัน เดี๋ยวน้องแหม่มอ้วนนะอ่ะ อ้าปากอ้าปากงับ บรรยากาศ มุม หน้าบ้านนะคะพี่น้องตอนดึกๆ อ้วนแล้วอ้วนอีกได้นะทุกคน ยังครับเรากินต่อจัดไปเนี่ยน้องให้อีกชิ้นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพี่แซมมี่หิว พี่จ๋าสวัสดีค่ะ กินข้าวไปเนาะต้มไปปลาน่ะ พี่แซมมี่มันอร่อยมากเลยนะ ผู้บ่าวอุบลสวัสดี พี่ทองสุขสวัสดีค่ะ นะคะคลิปตั้งอันนี้ก่อนนะ เราอ่านเมนไม่เห็น จอนู้นเราจะอ่านเมนจอนี้นะทุกคน พี่ทองสุขสวัสดีนะคะสวัสดีน้องสาวคนสวยสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ในเด้อจ้าทุกคนค่ะ อาบน้ำแล้วบอกครับสวัสดีค่ะพี่สุชาติแสนทวีสุขนามสกุลเหมือนเพื่อนน้องเลยอะ นามสกุลเหมือนเพื่อนหนูเลยอะเพื่อนที่อยู่ไอเนี่ยที่ทำงานเนาะ โอ้เป็นอย่างคนคือถามว่าอาบน้ำไปเนาะรู้สึก ค่ะ รู้สึกคันเนื้อคันโตเลยบาดที่นี่ อร่อยไหมอร่อยค่ะพี่อะไรน่ะ ต้อง เม่นซื้อเหรียญนำด้วยพี่น้อง พี่สุชาติน้องยังว่าอาบน้ำเด้อน้องเพิ่งเลิกงานแล้วก็มากินข้าวนี่ค่ะ น้องแมมสวัสดีนะจากผู้บ่าววันอร่อยไหมอร่อยค่ะอยากกินด้วย จังมาค่ะมาค่ะน้องแซมมี่สวัสดีนะคะจากพี่เต๋านะคะ วันนี้มาทันพอดีจะหมดอยู่แล้วเนี่ย จัดคำยังไงให้พี่หน่อยโอ้มันจะหมดไหมน้องกลัวหมดเนี่ย พี่แซมถ้าหิวข้าวก็ไป เอาในหม้อแต่ถ้า หิวหนูเมื่อไหร่ก็แวะเข้ามาในห้องเยี่ยวว่ะ <laughs> ไลน์นั่นเหล่าน้องแหม่มพี่สุชาติสวัสดีครับจากพี่แซมมี่นะคะ อุบลครับจากพี่สุชาตินะคะพี่สุชาติสวัสดีนะคะ ห้องน้ำเหรอครับแหม่ม <laughs> หิวเมื่อไรก็แวะมา พี่นาง สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะเข้ามาแล้วมากินน้ำกันจ้าทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง ห้องนอนค่ะพี่แซมเลิฟแบบ พี่ฟ้าไฟสวัสดีค่ะ มากินสุกี้น้ำนองค่ะ อะไรนะพี่ฟ้าไฟอยู่อะไรนะ เมืองทองเหรอ ใช่ไหมคะ พี่ฟ้าไฟสวัสดีนะคะจากพี่แซมมี่สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ ผู้ใดท่านได้กินข้าวก็มากินด้วยจ้ะ สวัสดีพี่ฟ้าไฟนะคะฟ้าไฟนะคะไฟฟ้าได้ไหมอะ พี่ตะวันคนสวยของน้องสวัสดีค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะ นอนนอนนอนค่ะ น้องตบตูดให้ น้องตบตูดนอนทุกคนว่าจะลดความอ้วนอ่ะมันจะลดได้ไหมทุกคนว่าเนี่ยเลิกมาก็มากินแบบเนี้ยมันเอาเวลาในลดค่ะ น้องแหม่มสวัสดีสวัสดีค่ะพี่ก้าตะวันจากน้องแหม่มนะน้องแซมมี่สวัสดีจ้านะคะจากพี่ก้า พี่ตะวันจุ๊บเหม่งครับนั่นแน่ จุ๊บเหม่งพี่ตะวันไปแล้ว น้องตะวันสวัสดีนะคะจาก ผู้บ่าวอุบลนะสวัสดีทุกคนค่ะ พาน้องมาลิกินอะไรหมูจ๊ะเหรอ สวัสดีแซมมี่น้องแหม่มครับ จุ๊บจุ๊บน้องแซมมี่ฟ้าไฟสวัสดีค่ะ จักสีเว้าสีว่าผู้ใดสีฟังเพลงยกมือขึ้นพี่ตะวันสีร้องให้ฟัง วันนี้จะกินที่เยอะๆวันนี้นะต่อไปจะไม่กินละ มากินให้น้อยลง ต้องตื่นจอดให้นะคะขอบคุณค่ะพี่ตะวันค่ะ จอดดับเครื่องด้วยนะเดี๋ยวน้ำมันหมดน้องเป็นห่วง ห่วง สวัสดีมาริตะวัน จะไหว้แมวหรือเจ้าของแมวก่อน บอกว่าจะร้องไม่ถึงแล้วที แป๊บเดียวจะหมดแล้วใช่พี่จะมีน้องหมดเร็วมาก จะร้องวันนี้แหละ วันนี้จังใดก็ต้องร้อง ขอเพลงหยัง บ่ให้ขอดอกที่ร้องให้ฟังเอง เพลงสากลไม่ได้นะทุกคน ได้แต่เพลง ได้แต่ลูกทุ่งนะคะ พี่หวานหนูขอตัวไปนะคะได้เวลา บันเทิงในห้องโอเคค่ะน้องแหม่มขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายค่ะนอนหลับฝันดีนะ หมดเย้วอ่ะ หมดเย้วงับ หมดเย้ว เฮ้ย เพิ่งเลิกงานเหมือนยังไม่ตื่นเลยอ่ะ เพิ่งเลิกงานทำไมหน้าเหมือนเพิ่งตื่นนอนกันไม่รู้ อันนี้ไปทำงานนะครับทุกคนค่ะ ขอหมอลำบอกว่าอยากขอหมอลำนะบ่ะ ยังไม่นอนออกกำลังกายก่อนค่อยนอนโอเคค่ะน้องแหม่ม ดูแลสุขภาพขัดใจนะคะ กินเก่งจังจังครับ กินเก่งเลี้ยงง่ายนะไม่กินยากนะ <laughs> มีหมูมีแมวมี กินทุกอย่างนะ น้องกินเยอะแต่กินง่ายอยู่นะ พี่โกสวัสดีค่ะ ไม่เจอกันตั้ง1 ปีแล้วนะเรา พี่โกสวัสดีค่ะพี่โกเห็นไหมเนี่ยอ้วนขึ้นจ้ำม่ำขึ้น ไม่เจอพี่โกปีหนึ่งนะคะปีหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ กินอะไรกินซุกี้ค่ะ เราไม่เจอกันปีหนึ่งเลยนะพี่โกค่ะ ปีหนึ่งค่ะ1 ปีที่เราไม่เจอกัน ไม่อ้วนขึ้นนะนานไม่ได้มาหาใช่จน น้องน้ำหนัก ขึ้นเป็นกอกเป็นกำแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จากตัวเหมือนมดตัวนี้เช่าช้างแล้วนะ ลดบ้างนะลดไม่ได้นะดิทำไงเนี่ย แต่เหตุจะใดดีนั่นแหละครับปอดอุ่น จะเหตุจะใดดี น้ำหนักค่อยสิลดทุกคนค่ะ เสื้อผ้าจะใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะตัวจะแตก
กินแค่ขวดนี้พอนะ
ตัวจะแตกแล้วทุกคนค่ะ หมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็น3 ชั้นเนาะเลยไม่อยากเท่าไหร่ เขี่ยไปเขี่ยมาก็จะกิน แซมมี่สวัสดีจ้านะคะจากพี่โก จับ เหลือล้นทนเหลือหลาย อิ่มแล้วทุกคน ที่เหลือพี่ขอ ไม่อิ่มหรอกแต่ว่า ที่เหลือพี่ขอจะขอไปไหนมันมีแต่น้ำนะพี่แซมมี่ค่ะ โอ้โห กินอะไรพอดี ทำไมน้องอืดจัง ทุกคน อิ่มมาก อิ่มนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ พี่แป๊บหนึ่งนะน้องอยากรู้ไอ้เนี่ย น้องว่าจะลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่น้องอยากรู้ว่าน้องกดไอ้นี่ถูกไหม เหงื่อแตกปากเลย น้องอยากรู้ว่าน้องกด แต่น้องก็ไม่อยากลงนะ น้องอยากรู้เฉยๆ น้องกลัวไหมมันไม่บันทึกให้น้องกดผิด